เข้าออกได้เลย เข้าไปดู โอ้เก่าจริงครับประตูไม้ครับ ไม้แท้ขนลุกขนพองเลยครับ ผมอ่าตอนนี้เราอยู่วัดเขตวิหารเก่านะครับ วิหารนี้นะครับมีอายุสี่ร้อยปีเลยนะใช่วันนี้เราผ่านมาทำบุญที่วัดนะครับ เราจะเดินทางไปที่ ศรีสะเกษนะครับตอนนี้เราอยู่บุรีรัมย์นะครับ ใช่วิหารนี้จะเป็นวิหารเก่านะครับได้เข้าวิหารเก่านะครับ อันนี้เขาให้เข้าออกได้เลยเข้าไปดู โอ้เก่าจริงครับประตูไม้ครับ ไม้แท้นะครับ ดูจากเสียงเปิดแล้ว เสียงเปิดแบบ อย่างเก่าอ่ะ สาธุโอ้โห เข้ามาขนลุกขนพองเลยครับผม เป็นอะไรที่ สวยงามมากนะครับแบบ รู้สึกได้เลยว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แห่ง หนึ่งนะครับ ใช่ซึ่งเข้ามาก็เห็นองค์พระประธานนะครับ พุทธเมตตา ขุนก้อนมหาโชค นะครับ มาก ดูจากผนังกำแพงเก่านะครับ หินเก่านะครับที่เขาบูรณะขึ้นมานะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่ นี่คือรอบๆโบสถ์เก่านะครับอายุกว่าสี่ ร้อยปีนะครับผมซึ่งเป็นโบสถ์ของทหารนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ทหารยืน ตรงอยู่ครับ เรามาดูรอบๆโบสถ์นะครับซึ่งยังมีกลิ่นอายของ เอ่อ ความเก่าแก่นะครับซึ่งเขาก็ พยายามบูรณะให้ เป็นเหมือนเดิมให้มากที่สุดนะครับ ใช่ซึ่ง วัด โบสถ์แห่งนี้นะครับซึ่งเก่าแก่นานมากนะครับนี่คือบรรยากาศรอบๆวัดนะครับซึ่ง พอมองแล้วเป็นอะไรที่แบบ ศักดิ์สิทธิ์ขนลุกขนพองนะครับ มาก อันนี้คือเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับผม โครงการศึกษางาน สถาปัตยกรรมพื้นถิ่นนะครับ ซึ่ง ค้นพบว่า ประวัติวัดขุนก้อนนะครับ เก่าแก่ มากกว่าร้อยปีนะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปภาพแล้วก็หลักฐานชัดเจนนะครับ ใช่อันนี้เรามาดูรอบๆวัดวิหาร ครับ สาธุ